เคยเป็นบ่ฮักไผแรงจั่งซี้ แบบคือเขามีแฟนอยู่แล้ว เรายุให้เขาเลิกกันน่ะแหม เลิกกันซะน้อล่ะบ่ต้องทนฝืน พอฮอดมื้ออื่น ให้เจ้าตื่นมาเป็นคนใหม่ อยู่จั่งซี้หั้นแหม แต่แบบเขาเลิกกันแล้วแบบ กลับมาคบกันคือเก่าหั้นแหม ความในใจก็คือแม่งเอ้ย ยามใดสิเลิกกัน คนเขาท่ามึงอยู่ทีหลังน่ะ คือแบบเขาท่ามาโดนแล้วเดะ เขาอาจสิดีกว่าผู้สาวมึงก็ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ไง แบบแม่งเอ้ย ด่าได้แต่แม่เขาแหละ แม่งเอ้ย ถ้าคิดว่าผู้สาวเจ้าของดีแล้ว ฮักเขาแรงส่ำใด หรือเขาฮักมึงแรงส่ำกู กูก็สิบ่ห้ามให้มึงฮักเขา ถ้าเขาบ่ดี กลับมาหาน้องเด้อ โอเค แยกย้าย